อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคก็กราบสวัสดีมิตรรักชาวทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้อยู่ผม เอ อี เอ เอ อี เช่นเคย ก็มาเล่นในตำแหน่งเดิมนะครับ วันนี้ก็จะเล่นป่าเหมือนเดิมนะ อยู่กันในตำแหน่งป่ายาวๆไปก่อนนะครับทุกคน ช่วงนี้เบื่อ carry นะ เออ อันนี้ผมก็จับเป็น Quillen นะ เฮ้ยแบตแบตแบตใจเย็นทูก้า เคคลิปแล้วก็ไปตีมังกร ก็วันนี้ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรดีนะครับ ก็เลยลองมาจับ Quillen ดูนะ เออ ทีแรกว่าจะทำหยานแหละ แต่แบบเอ้ยทำไปหลายคลิปแล้วนะ เล่นป่าต้องเล่นหลายหลายๆตัวนะทุกคน แต่จะเล่นตัวที่ถนัดถนัดหน่อยนะ เดี๋ยวเล่นตัวไม่ถนัดแล้วเขินนะครับ <laughs> โอเค อันนี้ผมก็จะเปิดมังกรเลยแล้วกันนะ ฝั่งนู้นเขาน่าจะแบบไม่กล้าเล่นนะ โอเค แล้วก็ตีไป ตีไปเลยครับน้อง เออ ทีแรกเออ ทีแรกผมกะจะเล่นทูเลนไปแต่เพื่อนแม่งกดขอมา ผมก็โอเคโอเค ไหนๆมันก็ขอก่อน มาเลย ปับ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 เออยุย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 มันอยู่นะทุกคน เล่นยาก ถอยถอยเพื่อน เคลียร์คลิปไป เดี๋ยวสู้ ยิงเคลียร์คลิปพอเพื่อน เออ ชิบหายแล้วสู้กูแตกวันเนี้ย แตกไหม โอเค มี ulti อยู่นะ รอดอยู่นะ โอเค ก็อย่างที่ผมเคยพูดทุกคลิปนะครับ ตัว late game นะ Quillen ก็ถือเป็นตัวหนึ่งในนั้นนะครับ ยิ่งกว่าลิงอีกนะ Quillen เนี่ย คือมันจะเกิดยากกว่านะครับ คือเราก็ต้องเน้นฟาร์มเป็นหลักนะ ช่วงต้นเกมเราไม่สามารถไปต่อกรกับใครได้อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าช่วงต้นเกมมันไม่ไหลจริงๆอ่ะ ยากนะครับ แล้วก็เทคนิคในการเล่นพวกตัวไหลๆแบบเนี้ย คือคุณเล่นละ คุณรอเก็บซากเลยนะครับ ไม่มีใครว่าคุณได้นะ เออ เพราะตัวคุณมันต้องทำหน้าที่นั้นอยู่แล้วนะครับ จะให้เราไปเปิดตัวเลือดเต็มมันก็ไม่ใช่นะ เฮ้ย จังหวะนี้ มาเลย บักตายเหอะแบท มึงตายเหอะ เออ ตาย มาเลยนาคอสแล้วไงอ่ะ เอออ่าเล่น Quillen ก็อย่างนี้นะครับ เวลาเราไหลอ่ะ บางทีเราอย่าเพิ่งไปกด ulti นะ มันจะขาดจังหวะนะครับ จังหวะมันจะแบบขาดตอนนะครับ เออโซโล่มาวะ ได้ไหมเนี่ย โอเค น่าจะได้นะ เฮ้ยตัวโลอ้าอะไรน้องเฮ้ยผมจะวิ่งขึ้นไป โอเคซูก้าไล่เลยไล่เลยเพื่อนไล่เลย ซูก้ากูแตกวะเนี่ย ปับปับเฮ้ยเฮ้ยไม่แตกโอเคติดเครื่องอัปเดตตาย <laughs> พี่มีเครื่องอัปเดตนะครับน้อง แตกไปหนึ่งนะ อันนี้ผมก็จะออกเป็นอ่าไอไม้เขียวนะก่อนขึ้นเอ้ยชิบหายโอ้ โหไม่น่าหัวเราะเยาะแม่งเลย กูแตกเลยเนี่ยอะไรวะ ก็สิ่งที่ผมจะบอกนะทุกคนเออพูดไม่จบนะเมื่อกี้เฮ้ยเดี๋ยวไปเคลียร์คลิปก่อนเดี๋ยวค่อยพูดนะเดี๋ยวจังหวะได้นัวอีกไม่ได้พูดอีกนะเออ มาเลย เคลียร์คลิปคลิปกูตีน้องคลิปกูตีน้อง โอเคเคลียร์คลิปเสร็จแล้วก็กลับไปเลนในป่านะ ผมเคยพูดอยู่แล้วนะครับว่า เวลาคลิปเข้าป้อมเนี่ยแล้วเพื่อนอ่าไม่มีตัวเคลียร์เนี่ยเราก็ต้องไปเคลียร์ให้ก่อนนะถ้าเราอยากรวยเร็วนะครับเล่นป่านะ การ tag wave มันไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับสำหรับป่านะเออแต่ว่าเวลาคุณจะ tag อ่ะคุณก็ต้องดูด้วยว่าเอ้ยเพื่อนมันเดินมาหรือเปล่านะถ้าเพื่อนเรากำลังเดินมาแล้วเรากำลังจะเคลียร์ creep นะเราก็หยุดรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อให้เพื่อนที่อยู่ในเลนนั้นนะได้เงินด้วยนะเออ มันก็จะเป็นแบบว่าการ tag เขาก็จะไม่ว่าเราไงถ้าเรารอนะแต่ส่วนมากที่เขาว่าคือคนที่ tag นะไม่ยอมรอนะครับ โอเคแต่การเล่น Quillen นะครับทุกคนผมจะบอกอย่างนี้ตัวมันนะเวลาไหลนะครับพยายามอย่าเพิ่งใช้ ulti นะเออถ้าถ้าแบบเราไม่ไม่โดน damage จริงๆเฮ้ยแบทแบท ไปเก็บนาคอสก่อนนะเฮ้ยมันแข็งเฮ้ย แล้วไงแบท แล้วไงแบทกูฆ่าเพิ่มไปแล้วครับน้องอีกิ้วผมไม่เอานะ ผมน่าจะแตกนะโดนดาวกระจายแล้วโดนสะบัดก็ตายละ ยากครับแบทแมนมันแรงนะ ก็ Quillen นะครับ ถ้าจังหวะไหนอ่ะจังหวะไหลๆอ่ะถ้าคุณไม่ได้โดน damage นะครับพยายามอย่าเพิ่งกด ulti นะ ก็กดท่าสองแล้วก็หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งมาเรื่อยๆเลยนะครับคือให้มันใช้ damage ต่อเนื่องมาเลยนะครับถ้า ulti เอาไว้แบบว่า อ่าเวลาเราจะกดก็คือกดไว้หนีหรือไม่ก็กดดูเชิงนะครับก็คือแบบกด ulti ค้างไว้แล้วก็วิ่งวนวิ่งวนแล้วก็รอเข้านะครับมันก็จะประมาณนั้นนะตัวมันเป็นตัวเก็บซากเอ้ย แล้วไงวะไอ้ไอ้วัว โอ้ยเวอร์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  <laughs> มึงแค้นอะไรกูเนี่ยน้อง เปิดตาไล่เลยนะ <laughs> เวอร์จัดอะ โอเคไม่เป็นไรฟาร์มต่อนะครับ ต้นเกมอาจจะต้องฟาร์มหนักหน่อยนะ Quillen นะครับตัวมันไม่ได้ไหลขนาดนั้นแล้วตอนนี้เราก็ดูแบบเล่นยากอยู่นะครับ คือแบบ เราไปล้วงยุ้ยก็ไม่ได้นะยุ้ยมันผลักเราออก นาคอสเอ้ยอะไรมาดิ ติมี่เอ้ยไม่ได้ติมี่มาดิแตกไปหนึ่ง แล้วไง เสร็จกูเทลปับปรดอือเฮ้ย มาดิยุ้ยต่อนะ บับ อ่ะถ้าจังหวะเอ้ยผมกำลังจะโม้นะ เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย ไม่ทันนะทุกคนเฮ้ยเพื่อน โอเคสวยเก็บงานได้ดีครับ ก็ คือจังหวะเราไหลหรือว่าถ้าเราเข้าไม่ถึงตัวเขาแบบว่าไม่ได้อยู่ระยะประชิดนะครับเรากด ulti ไปก็ได้นะ แต่ถ้าเราอยู่ระยะประชิดผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งกด ulti นะมันจะดูแบบขาดตอนนะแล้วเราอาจจะโดน damage ฟรีสักทีหนึ่งนะ เออ ก็คือเหมือนแบบจังหวะเขาตีเราเงี้ยจังหวะเราโดด ulti เนี่ยเห็นไหมมันจะมีประมาณ ศูนย์จุดห้า วิอ่ะ เราจะกระโดดปุ๊บนั่นแหละเราอาจจะโดนตีฟรีทีนึงเลือดมันเด้งก็จริงอะครับ แต่ว่า มันอาจจะแรงก็ได้ไงทีนั้นนะเออ เข้าใจไหม พยายาม เวลาไหลกดสองหนึ่งสองหนึ่งไปเลยนะครับถ้าศัตรูอยู่ใกล้ๆนะแต่ถ้าอย่างไปเราแบบว่าไหลไปล้วง mage ล้วง carry อย่างเงี้ยแล้วตัวเราไม่ได้อยู่ในระยะเขาเราก็โอเคกด ulti เพื่อจะวิ่งเข้าไปได้นะครับ ก็แล้วแต่ แล้วแต่กรณีนะเออผมก็ไม่ได้ main นะตัวเนี้ย ก็เล่นแบบเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับ ส่วนเกมนี้ผมจะขึ้นมูล่านะเพราะว่านาคอสเขาขึ้นขวานนะครับแล้วเราก็เจอเป็นโตโร่ด้วยนะ คือ บวกก่อนละกันแตกไปหนึ่งนะน้องยังไงนาคอสรอนะครับรอนะครับดูเชิงนะ ปับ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  เอาไงอ่ะจะเอาเพื่อนกูหรอยังไงโตโร่มาดิ ยากครับน้องชาย โอเคผมก็แวว dark นะ dark เกิดแล้วนะครับ แบบ timing แม่งเป๊ะจัดอ่ะเออทุกคน โอเค เล่นไปนะ จริงๆเกมนี้ผมว่าอาจจะเล่นยากนะแต่ว่าทีมผมแบบแม่งเล่นดีอยู่เออ หรือฝั่งนู้นเขาไม่ค่อยกล้าเล่นก็ไม่รู้นะ ผมว่าถ้าเขากล้าเล่นนะทีมผมน่าจะโดนอยู่นะครับ บับมาเลยเราก็ฟาร์มไปนะดัน wave ดันอะไรนะครับ ตัวมัน late นะครับทุกตัวเลยที่เป็นตัว late game อะมันแบบว่ามันจำเป็นต้องพึ่ง item มากๆนะ ไม่งั้นเราก็ไม่ไหวนะครับ อย่าง Quillen เนี่ยถ้าคุณมีของชิ้นหนึ่งอะแล้วฝั่งนู้นมีสักสองชิ้นอย่างเงี้ย ตัวมันจะเกิดยากครับเวลาเคลียร์คงเคลียร์ creep อะไรมันก็ช้านะ มันไม่ได้มี skill เคลียร์ creep แบบ creep lane มันจะเคลียร์ได้เร็วมันก็ไม่เร็วนะครับ มันก็ต้องข่วนแล้วก็ตีสองสองสามทีนะ รอรอนะครับรอ มาดิปับอืมแทงเหรอมึงแทงเหรอแทงอะไร เปิดตาไว้วะ จะลวงยุ้ยต่อนะแต่ไม่น่าจะได้หรอก คลิปนี้กูพูดมากไปหน่อยปะวะเนี่ย พูดทางคลิปนะ โอเค มาเลยเกมนี้น่าจะเกมไวอยู่นะครับผมก็จะเล่นแบบเอา object เลยนะเพราะเราได้เปรียบจัดนะครับ ไอ้แบทว่ะ คือเล่น Quillen มันก็ เล่นยากไหมผมมองว่ายากนะตัวมันเล่นยากนะ เออจะเล่นให้เกิดอะเล่นยากนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้มันแบบ ตัว burst skill ตัวที่ดีกว่านี้มันก็มีไงแต่ถ้าจะเล่นเอาเท่ก็เล่นได้ครับ แต่ว่าอาจจะเกิดยากหน่อยเออ เพราะว่า หลายๆคนแบบเล่นแล้วแบบว่าเอาทรงอ่ะเออมันจะแบบว่าเราจะเน้นเน้นดักฆ่านะเราจะไม่เน้นฟาร์มนะ Quillen อ่ะ บางคนนะครับแต่ถ้า คุณเล่นจะเอาดาวจริงๆอ่ะยังไงคุณก็ต้องแยกไปทำเกมทำ wave นะครับเพื่อที่จะให้ตัวมันมีเงินนะเฮ้ย ช่วยเอลสูก่อนทันไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่นะมาดิ เฮ้ยสวยเพื่อนโอเค ติด Curse of Death เราพอดีนะ เลยได้ ก็ เกมไหนอะครับเพื่อนๆ ถ้า คุณอาจจะงงว่าเฮ้ยกูจะออกโบเคนดีหรือว่าจะเป็นอ่ามูรามาสะดีนะครับ เกมไหนผมแนะนำนะ ถ้าเล่น Quillen ถ้ามีแท้งสองตัวขึ้นไปเนี่ย คุณออก เฮ้ย คุณออกมูราได้เลยนะ มันมันช่วยได้เยอะนะครับมูรามาสะเนี่ย อย่างสมมติว่าคุณเจอฝั่งตรงข้ามเล่นป่าตัวอะไรก็ได้ ออกขวานเนี่ยคุณออกมูราเลยนะครับ ถ้าคุณจะเล่นเอาชัวร์นะ แต่ถ้าคุณจะเน้นล้วงตัวเฮ้ย อะไรอะไรน้องของมันต่างครับ ของมันต่างครับ เจ้าพี่มันยากหน่อยนะ เฮ้ย โอเค เกมนี้ไวจัดเลยเนี่ย คือทีมเราก็เล่นดีด้วยแหละทุกคน ไม่งั้นผมก็เกิดยากนะตอนเนี้ยเอาจริง โอเค แต่ผมก็พยายามเดินเกมให้เพื่อนนะ เราแบบฆ่าเราก็ฆ่านะครับ object เราก็เอาให้นะครับ เราไม่ได้เล่นแบบว่า จะฟาร์มอย่างเดียวนะ เออ อย่างที่ผมเคยบอกไปทุกๆคลิปอะครับว่า มีจังหวะ gank ได้ก็ gank นะครับ gank ไม่ได้ก็ไม่ต้อง gank นะ ตัวละครบางตัวมันไม่ได้แบบ gank ได้ตลอดเวลานะครับ skill อะไรเงี้ยถ้าไม่มีมันก็สำคัญนะ สมมุติว่าถ้าเราเล่นตัวนี้ปุ๊บ ultimate สำคัญมากเลย แต่เราไม่มีอะจังหวะเราไป gank มันเอาไม่ได้อยู่แล้วนะ เออ มันมันไม่ได้แบบว่าจะเข้าได้ตลอดเวลานะครับ gank มันก็ต้องดูจังหวะดูอะไรให้ดีๆนะ โอเค อันนี้ผมก็เอาดาให้เพื่อนนะครับ ขึ้นบ้านไว้นะเออ ตอนนี้คือแบบเพื่อนก็เล่นดีมากเลย ผมก็เล่นดีด้วยนะ ชมตัวเองเกินกู <laughs> ก็เราก็พยายามเดินเกมนะให้ตัวโล่เขามาเช็ค เอ้า มาคนเดียวอย่างนี้ เราใส่ได้เลยนะครับ ตัวโล่ไม่ได้อึดสำหรับเรานะ เพราะเราออกมูลานะทุกคน มาดิ ถ้ามันไม่เบ่งกล้ามันมันมันไม่อึดหรอก อ่าผมผมก็จะเฮ้ย เฮ้ยอันนี้ดูดูเห็นไหม นี่คือผมออกมูลามานะ คือมันจะเจาะแทงง่ายมากนะครับ ถ้าเกมไหนมีแท้งสองตัวขึ้นไปหรือ คุณจะเล่นเอาชัวร์ๆเฮ้ยเอ้ยอยู่ไหนอะแบท เฮ้ยตีมี่รู้ดีว่ะ เวอร์จัดเลย เดินตามเลยนะเมื่อกี้ โอเค นี่นาคอมันดันเลนว่ะทุกคน ผมจะรอนะ มาแบทมาทำอะไรคนเดียวมาทำอะไรคนเดียวกูขอเซตยอหน่อยกูขอเซตยอหน่อยครับ <laughs> วิ่งมาอย่างงี้ก็แตกดิแล้วคลิปกูเป็นคลิปแว่นขาดเฮ้ย อ่าไม่มีตาไม่มีตาเอ้ยอือหือมีฟิกอีก เอาดิแล้วไงอ่ะ แล้วไงก็ไปตีป้อมก่อนนะครับ ก็ เออฟิกแม่ง เออสวย Quillen โอเคเกมนี้ก็น่าจะ end นะทุกคน ได้จบเร็วไปเปล่าเนี่ย อะไรวะ <laughs> โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับคลิป Quillen นะครับ อาจจะเป็นคลิปที่ง่ายหน่อยนะเกมนี้ แต่ผมก็แบบว่ามาแนะนำในเรื่องของเทคนิคการเล่นนะ บางทีผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรหรอก ผมก็แนะนำในแบบของผมนะ เออ หลายๆคนอาจจะมีเทคนิคอะไรก็สามารถมาแชร์ในคอมเมนต์กันได้นะครับผม แต่ส่วนตัวผมเล่นมาแบบไหน ผมรู้สึกแบบไหน ผมก็จะมาบอกเพื่อนๆแบบนั้นนะ ผมไม่ได้แบบว่า เฮ้ย ไปดูคนอื่นมาแล้วมาพูดนะครับ ผมพูดในความรู้สึกของตัวเองนะว่า เออ ผมเล่นตัวนี้แล้วมันแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ เออ ผมก็เลยจะมาบอกทุกคนนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ